ฮ e ลโหลทางไทยสบายดีทุกคนเมื่อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเมนูอาหารหวานเนาะเฮ็ดข้านมมันต้นทางลูกสาวเพิ่นเฮียงฮงมาแม่กะบ,บุรีโลซาเนาะจัดไปตามคําขอเลยลูกสาวว่าแม่เอ้ยลุกอยากกิขนขนมมันต้นแห้งๆเมื่อนี้นะแม่เฮ็ดให้กินได้บ่โอเคลูกแม่จัดให้มันต้นเฮาก็มีต่หัวใหญ่ๆงามๆขุดมาจากสวนหลังบ้านเฮาเองได้มาแล้วเฮาก็เอามาปอกกล้าบเอาเส้นใหญ่มันทางนอกนี่ออกให้มันเบิดล้างให้สะอาด แล้วหาก็สีเอามาฟักเป็นต้นน้อยๆนะทุกคนที่ต้นตน,น้อยๆแบบนี้เพื่อว่า,าเขาเอาไปปั้นหันเครื่องปั้นมันจะบดละเอียดได้ดีเนาะผู้ใดที่บวชนาดหันแนะนําให้ซอยเสียเขียงกระได้ด้วยทุกคนยนันมีดบาดมือเนาะนอกจากมันต้นแล้วก็สิมีมันด่างไข่นำะเนาะทุกคนสสี้็ดเป็นสองสีมือนี้ถาดหนึ่งแล้วมันสีเอามันด่างสีไข้นี้ลงไปเวลาเขาเอาไปตีใสกระแป้งมันต้นเนี่ยนะมันจะเป็นสีไข่แบบคือสีแครอทเลย แล้วก็เอามาซอยเป็นตนน้นน้อยคือกับต้นมันต้นเมื่อกี้เนี่แหละทุกคนเพื่อว่าเขาเอาไปบดให้มันจะละเอียดดีเนาะวันนี้เอาทุกอย่างที่ซอยหั่นลงไปใส่เลยทุกคนเออยเอามันต้นลงไปใส่ใส่กะทิน้ำตาลน,น้ำล้าแล้วก,ก็เกลือปั่นทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะให้มันเป็นเนื้อละเอียดดีๆสมัยตะกี้เพื่อนบบมีเครื่องบดแบบนีเพิ่นกส็สซิ่อโเอาทุกคนเออยเอาวันมันต้นนี่นะไปโอใส่เพนว่าเพิ่นเจาะเป็นหูเนาะ หลังจากปั้นแล้วเราอยกระสิเอาไปนึ่งวันนี้นะนึ่งประมาณ10นาทีหรือ1 5นาทีด้เลยทุกคนอันไม้ทู่นี่ก็เอาซักลงไปยามเบิ้งเนาะยามเบิ้งว่าเอออันมันเฮานี้สุกดีละโบหลังจากสุกแล้วเราก็เอาไปพักปะไว้แล้วกระิมานึ่งซึ่งที่สองต่อเลยอันนี้ก็เป็นมันต้นที่นึ่งเมื่อกี้เนี่ยนะทุกคนขนมมันต้นมันเย็นดีแล้วเราจะเอามาตัดเป็นอ่าต้นแบบนี้ ถ้าหากว่าขนมยังอุ่นยังหอนอยู่หันโบฟ้าตัดเด้อทุกคนเด้อคันว่นายัางอุ่นยังหอนอยู่หันมันยังบ,บเปลี่ยนเปียงแบบนี้เนาะมันบ,บหันเด้กล้ามนะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาขนมที่ค่อยเฮ็ดนะทุกคนขนมมันต้น นมมันต้นนี่ถือว่าเป็นเมนูอาหารวานอย่างหนึ่งที่เฮือนค่อยนิยมกินขนาดเลยนดะผ่านมาเนาะถ้าเฮาบ่มีเวลาเฮาก็จะซื้อเพื่อนกินะนะัต่แต่ว่าเฮาซื้อเพื่อนกินก็ได้อยู่แต่ว่าเพื่อนเฮ็ดขายเพื่อนจะใส่น้ําตาล้าหลายเนาะแต่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองอยู่เฮือนเฮาใส่ใน้นําตาลน้อยเอาเพราะว่าของหวานก็ให้ได้กินแต่ก็ยังยักหาหาสุขภาพไปนําหนะตัวนี้ก็เป็นแบบมันยัางโบราได้แค่นคกเนาะค่อยเอามาตัดก้อนตูเป็นมันสีไข่เมื่อกี้ดีนะนั่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นธาตุที่สองเนาะทุกคนที่ว่ามันเย็นแล้วแล้วก็มาตัดเป็นต้นแบบนี้เลยเหนียวนุ่มดีดีทุกคนเอ้ยบ้ได้ใส่แป้งเลยในดะส่วนประกอบก็คือที่ค่อยบอกมาเนาะมีแต่มันต้นน้ำตาลกะทิแล้วกะเกลือแล้วก็น้ำล้าบางคนเพื่อนจะนิยมใส่แป้งไปนำเพื่อนวายานมันโบเหนียวนะแต่ว่าสดรที่ค่อยเหตุน,นี้ครับประกันว่าเหนียวแน่นอนเนาะจำเป็นต้องใส่แป้งเลยหลังจากตัดเป็นต้นแล้วก็สิเอามะพร้าวกระจาดนี่เนาะมาหยุยใส่ หน้าตาของขอนมมันต้นค่อยกระสิประมาณนี้แลวเนาะทุกคนเป็นยังไงเปิแเบอยู่บเฮ็ดแล้วเราก็จะเอาไปให้ผู้เพื่อนขอมาเลยเนาะทุกคนนั่นก็คือลูกสาวข่อเองเอาไปให้เพื่อนกินแล้วก็ถามว่าแเบอยู่บลูกเพื่อนก็ว่าบสลไรแต่ว่าเพื่อนอายกองเลยกินแล้วก็ก้มไปนําปกติเพื่อนจะบอค่อยบอกแม่เฮ็ดอยางให้กินเนาะเพราะว่าเพื่อนเป็นคนบ่มากกินกินอย่างน้อยนึงก็ว่าอี้มันะแต่ว่าเมื่อนี้สุขใสเพื่อนขึ้นยากแหงเพื่อนจังบอกให้แม่เฮ็ดกินนะ เฮ็ดมาแล้วแม่ก็ดีใจเนาะที่ว่าเฮ็ดลูกกินได้กินแซ่บแล้วก็ก็สิแบง่งเอาส่วนนึ่งฮันเก็บใส่กล้องแบบนี้เลยพอว่าสิเอาไปปั่นมูก,กินที่ห้องการเนาะตัดผ้ามาที่ห้องการเลยพอแต่มาห่อ,อเนาะกล้องขนมกระเปิดเอาแล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตอกากันมากิน